สวัสดีครับร้าน M-Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะครับในส่วนของ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ลิเธียม NMC นะครับขนาด 234 แอมป์ที่ลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่สั่งกันเข้าไว้นะครับที่สั่งทางร้านประกอบนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าทางร้านพิถีพิถันในการประกอบแล้วก็เลือกอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับที่มีคุณภาพทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าในเรื่องของแบตเตอรี่นั้นค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะครับให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยของลูกค้านะครับที่นำไปใช้อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างทางร้านได้คัดสรรเลือกคัดเกรดขนาดเบอร์สายนะครับอุปกรณ์ BMS Balance Cell Active Balance นะครับจัดให้เอาเรียกได้ว่า มีคุณภาพนะครับตัวรุ่นถูกๆนะครับที่ได้ เกรดนิดนึงนะครับทางร้านไม่ใช้เลยนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่ NMC นั้นทางร้านใช้ BMS ที่เกรด A เลยนะครับที่คุมนะครับคุมการชาร์จแต่ละเซลล์ละเซลล์ได้อยู่นะครับได้อยู่หมัดเลยเรียกได้ว่าไม่มีเกินไม่มีบวมนะครับไม่มีระเบิดนะครับใช้ BMS ที่มีคุณภาพนะครับมีคุณภาพมากที่สุดในท้องตลาดนะครับ มีหลายท่านนะครับที่สั่งกันเข้าไว้นะครับทางร้านก็ประกอบเสร็จทดสอบนะครับอันนี้เป็นของคุณพี่ลุงศักดิ์นะครับคุณพี่ลุงศักดิ์อันนี้เปิดฝาให้ดูนะครับเปิดฝาให้ดูเพื่อที่จะตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆระหว่างการใช้งานจริงนะครับอันนี้เพิ่งจะประกอบเสร็จนะครับทดสอบการใช้งานจริงนะครับทดสอบการใช้งานจริงๆนะครับกับเครื่องใช้ไฟฟ้าตอนนี้นะครับทั้งร้านเลยนะครับมีแอร์ 12,000 1ตัวมีห้องนอน3ห้องนะครับพัดลมห้องละ2ตัวนะครับพัดลมห้อง2ตัวมีแอร์มีตู้เย็นนะครับตู้เย็นใหญ่1ตู้ตู้เย็นเล็ก1ตู้นะครับเรียกได้ว่าหลอดไฟนี่ก็อยู่ประมาณสัก เกือบ20หลอดนะครับ test การใช้งานจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ประกอบ test ไฟออกจัดส่งลูกค้านะครับเรา test การใช้งานจริงๆนะครับ test การใช้งานจริงๆ1คืนแล้วก็พรุ่งนี้ชาร์จให้อีก1วันนะครับเพื่อดูระบบการชาร์จและ discharge ก็คือการชาร์จและการใช้นะครับแล้วก็ดูในเรื่องของ เซลล์นะครับเซลล์แต่ละก้อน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 นะครับว่ามีไฟเท่าไหร่สมบูรณ์ไหมมีความผิดปกติตรงไหนบ้างนะครับเพื่อที่จะให้ แบตเตอรี่ของทางร้านที่จะออกไปจากทางร้านเนี่ย 100% จริงๆนะครับ 100% จริงๆยินดีบริการทุกท่านนะครับอันนี้ทางร้านได้ทดสอบกับทางร้านเลยนะครับใช้ไฟทั้งร้านนะครับตอนนี้กินอยู่ที่ประมาณ15แอมป์นะครับกินอยู่ประมาณ15แอมป์ทีนี้มาดูในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับที่ดูผ่านมือถือนะครับไปที่M-Max นะครับ M-Max ปึ๊บ นะครับ M-Max ทีนี้ก็จะบอกว่าตอนนี้ใช้ไฟอยู่ 12-13 แอมป์ซึ่งใกล้เคียงกับตัว clamp meter นะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับ10 กว่าแอมป์โวลต์แบตเตอรี่อยู่เท่าไหร่นะครับโวลต์แบตเตอรี่อยู่เท่าไหร่แล้วก็แต่ละเซลล์นะครับแต่ละเซลล์มีไฟเท่าไหร่นะครับอันนี้ทางร้านได้เซตซอฟต์แวร์แล้วก็เซตค่าพารามิเตอร์ไปให้ทุกอย่างเลยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับป้องกันในเรื่องของการใช้งานนะครับแล้วก็ 50% นะครับก็คือการประกอบของทางร้านและอีก 50% นะครับก็คือการใช้งานของลูกค้าเองนะครับอย่าใช้เกินกำลังนะครับอย่าใช้เกิน แอมป์นะครับแอมป์ของแบตเตอรี่นะครับ ต้องมีชุด โวลต์ต่ำตัดนะครับก็คือเป็นตัวป้องกันด้วยนะครับช่วยกันหลายๆด้านนะครับเพื่อความปลอดภัยและก็เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เราด้วยนะครับทางร้านในส่วนของทางร้านเองก็กันไปเต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น BMS นะครับเลือกตัวที่คุมอยู่แต่ละเซลล์นะครับแล้วก็ Active Balance ก็ใช้ตัวที่มีคุณภาพมากที่สุดเลยนะครับอันนี้มาดูนะครับทางร้านได้ป้อนเข้ากับชุดทางร้านเลยนะครับป้อนเข้าไปกับระบบของทางร้านเลยที่ใช้อยู่นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับตอนนี้กินไฟอยู่ประมาณ732 วัตต์นะครับจะเห็นว่า ตอนนี้ใช้ไฟอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับเป็นตัว ชุดสำเร็จรูปของทางร้านเองเลยนะครับเป็นตัวนี้นะครับที่ใช้ในร้านเองนะครับแล้วก็ใช้อินเวอร์เตอร์ตัว 3,000 วัตต์นะครับอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงทอยตัว 3,000 วัตต์ตัวนี้นะครับซึ่ง ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับได้ป้อนไฟให้กับทางร้านเลยเพื่อเป็นการทดสอบการใช้งานจริง1คืนนะครับ1คืนนะครับดูนะครับในเรื่องของระบบทั้งหมดแล้วพรุ่งนี้ก็ชาร์จให้เต็มนะครับเพื่อดูการชาร์จวันนี้ดูการใช้ก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ดูการชาร์จอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีความผิดปกติตรงไหนไหมถ้า 100% นะครับก็แพ็ค ปิดฝานะครับปิดฝาเรียบร้อยเลยนะครับจะส่งให้ลูกค้านะครับยินดีบริการทุกท่านครับร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลก 0816806051 ครับ 0816806051 ยินดีบริการครับ